พ่อพ่อแม่นะครับ
สวัสดี FC ทางบ้านนะ
ตอนเช้านะครับ
พ่อพ่อแม่นะครับช่องโจ้
สาย สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC วันนี้นะครับผมวันนี้ก็เขาไถไร่ไถสวนนะครับ ชาวบ้านไถไร่ไถสวนไถสวนมันนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ FC ทางบ้านนะ
มาแล้วคนเลยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่
ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ บรรยากาศอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่อง
มาอยู่กับช่อง
โจ้สายลุยนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมที่อยู่กับช่อง
ฝนตกนะครับ
โจ้สายลุยนะครับ บรรยากาศอยู่บ้านนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ช่วยเข้ามาดูคลิป ช่วยให้ติดตามคลิป ฝากช่องโจ้สายลุย ช่วยเข้ามาดูไลฟ์สดด้วยนะครับ
ที่อยู่กับช่อง
พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยให้มาดูคลิปกันด้วยนะครับผม
พ่อแม่
ขอบคุณครับ
ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ ช่วยติดตามคลิปนี้กันนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับ สวัสดี FC ทางบ้านในลาดทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ผมที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับ บรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับผม เดี๋ยวหลังบ้านครับผม ครับผม เมื่อคืนบรรยากาศฝนตกนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านด้านล่างทุกท่านทุกคนนะครับ ผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ผมที่มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดนี้นะครับ วันนี้ก็ซักเสื้อผ้านะครับ ทำงานบ้านนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านด้านล่างทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม คลิปสั้นๆนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดี FC ทางบ้านด้านล่างทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยครับผม บรรยากาศเมื่อคืนฝนตกนะครับผม บรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับ ฝนตก ฝนตกแรงเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศละแถวบ้านนะครับผม ขยับไปดูน้ำเครื่องซักผ้ากันนะครับผม บรรยากาศเมื่อคืนก็ฝนตกแรงมากเลยนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC แถวบ้านนะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ผม คืนนี้นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับผม นี่นะครับ กลางบ้านกลางเรือนเปียกหมดเลยนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านล่างทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ผมที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ นี่นะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ ตกแรงหนัก ตกแรงเลยครับผม เมื่อคืนนี้นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ นี่นะครับผม ก็อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ วันนี้มาติดตามคลิปนี้ใช่ไหม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วยให้มาดูคลิป ช่วยให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ช่วยให้มาดูคลิป ช่วยให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อากาศเมื่อคืนฝนตกนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ